นะเออในรุ่นราวคราวเดียวกันเหมือนกันนะเนี่ยเอามาดูยกต่อไปยกสามนะครับไฟแดงเพชรสายฟ้าน้ำเงินคมอาวุธ โอ้โห นี่แหละ โอ้ยกสามนี่ฝากด้วยเลยทีเดียวได้สตุ้งสตังเยอะหน่อย ได้มวยนะอ้าวจะคิดจะดาวรถ ดาวรถนึกถึงเลยโตโยต้า เคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์โอ้สอกไปเลยคุณเจษ
เอาละครับเสียวไส้แล้วครับคมอาวุธ เอาละครับศอกซ้ายหมัดขวามา อัดฉีดสามหมื่นครับอ้าวศอกขวามาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับ ได้โอกาสทองครับนาทีแรกของยกที่สามแล้วครับ
โอ้มีวูบมีอาการให้เห็นเลยครับ เพชรสายฟ้า
โอ้
แตก บริเวณคิ้วขวาครับ
โอ้ย
แม่จุดนี้จุดนี้ อย่าดูแผลแตกนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องไหลเข้าตาแล้วครับ
หมอธีรศักดิ์ดูแล้ว
อ่าชกได้
ชกไหมเอาดาโอ้โหใจแข็งใจแข็งยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
<laughs> อ่า อ่าถ้า ถ้าถ้าเปลือกตานี่ก็ไม่แน่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันอยู่บนคิ้วครับ
เออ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 
อ่ะบนเวทีครับ ตอนนี้โมเมนตัมพลิกแล้วครับคุณแจ๊ดครับ
อืมนั่นแหละครับ แตกที่หัวคิ้วทางด้านขวาครับดูว่าจะมีปัญหาและก็อุปสรรคหรือไม่นะครับ เอาละครับแผลแตกนั้นใหญ่มากนะครับแต่ว่าเลือดไม่เยอะครับ แล้วก็จุดที่แตกไม่อันตรายนะครับ คุณหมอพิจารณาแล้วนะครับไม่อันตรายตามต่อครับโอ้โหเลือดนองแล้วครับ เพชรสายฟ้าครับ แม่แต่ว่ารายนี้ครับ ดูจากสีหน้าก็รู้นะครับว่าที่ผ่านมาแกเจออะไรมาบ้างครับ
นี่แหละครับโอ้โหมวยดูที่ไทยจิตเมืองนนท์เนี่ยโอ้โหสะใจคุณนายผู้ว่าจริงๆเอามันอย่างนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เพชรสายฟ้าเอา
อ่ะ
เอาคมอาวุธอย่าหยุดนะอย่าหยุดเอาแทงมาบ้างแล้วมีเฮมีฮาแล้วโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียว
อ่ะไป กรรมการแยกออกมา มีตำหนิเลยครับ เพชรสายฟ้าเดินชน ขวางแทงขวางฟันแทง คมอาวุธรับมากไม่ดีนะครับได้ได้แต่ก็จริงครับแต่ว่าเพชรสายฟ้าอาจจะบ้าเลือดได้ครับตี หักออกมาแข้งขวาได้ฟันสองโอ้ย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 เมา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 
โอ้โหนั่นแหละครับเดินไปชนศอกครับโอ้โหแตกเพิ่มเลยครับ
โอ้ โอ้
โอ้โหแตกเพิ่มอีกหนึ่งแผลเลยครับ
โอ้
โอ้โหดูนะครับ ไหวไม่ไหวครับอยู่ในการตัดสินใจของแพทย์สนามนะครับได้อยู่ครับ
โอ้โห นายแพทย์จิรศักดิ์บอกแฟนมวยชอบเอาคุณพิเชษ
โอ้โห อาจจะเห็นว่า ไม่ได้อยู่ในจุดที่อันตรายนะครับ คิ้วกับหน้าผากแม่นี่นะครับ แม่กรรม แฟนมวยบอกชอบใจครับโดยเฉพาะคนที่เชียร์ฝ่ายแดงเอาไว้บอกแม่ต่ออายุต่ออายุ ส่วนคนที่เชียร์น้ำเงินเอาไว้นี่ทำไมไม่จับทำไมไม่จับ
อ่ะเอาละครับหัวใจแกสู้อยู่แล้วนะครับ รายนี้ครับเพชรสายฟ้าครับ อ่าแต่ว่าแผลแตกนะครับจะเป็นปัญหาและก็อุปสรรคหรือเปล่านะครับเลือดนี่ตอนนี้ต้องบอกว่า นั่นแหละครับท่วมจอไปแล้วครับสองแผลครับตั้งไว้คมอาวุธ หมดยกครับหมดยกพักคัดเลือดก่อนครับชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาครับภูมิพัฒน์สเตเดียมนครศรีธรรมราชครับ แฟนมวยอย่าลืมไปติดตามนะครับให้กำลังใจท่านพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์ เอาละครับจัดนัดใหญ่เลยครับหมดเวทีไปต่อครับ
อ้าว นี่แหละครับนึกถึงโอ้โหซอยใหญ่เลยที่โอ้โหดูเดือดจริงๆเลยนะครับต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้าเอ้าเดินแล้วเดินลุยเลยทีเดียวเอ้าเพชรสายฟ้าลุยเอ้ามาคมอาวุธพลิกมาพลิกมา โอ้โหดูเดือดเลือดผ่านแล้วเลือดเละเลยอ่ะ
อ่ะตอนนี้ก็เหมือนกับฉลามได้กลิ่นขาวเลือดแล้วครับ ชนต่อครับ แตะซ้ายแหมนี่ครับตอนนี้ คมอาวุธจะต้านอยู่หรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ดูครับเพชรสายฟ้ากันตีระเบิดนะครับ มีตำหนิก็จริงครับแต่ว่าโอกาสเปิดแล้วครับ โอกาสเปิดแล้วครับหมอนี่แหม่ใจแข็งพอสมควรพอสมควรแข้ง ขวาง แหม่คมอาวุธก็พลอยห่มประคองเกมไว้
อ่ะนั่นแหละครับแพทย์สนามก็เตรียมเข็มเตรียมไหมไว้ให้พร้อมนะครับ ในช่วงพักยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าพี่อั๋นลงมาเองครับอั๋นสุขุมวิทนะครับ ลงมาติวเข้มด้วยตัวเองเลยครับเนี่ยครับพยายามจะเดินคว้าแล้วครับทางด้านของเพชรสายฟ้าเข่าซ้ายตีเข้าไป เสียงเฮยังอยู่ประตูสวรรค์ยังไม่ปิดเลยครับ เอาละครับยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาครับเดินต่อครับเพชรสายฟ้าว่าไงครับ
เอาชนอย่างเดียวมันเละ ศึกละเลงเลือดเลยนะครับมวยวิถีไทยจิตเมืองนนท์ละเลงเลือดแล้วเอาแล้วเพชรสายฟ้าเพชรสายฟ้าเอาเพชรสายฟ้ามาบ้างมาบ้างมาบ้างเอาคมอาวุธต้องเอากันไว้เอากรรมการพงศักดิ์ว่าไงมองเลเลเลเอาชนอย่างเดียวเพชรสายฟ้าชนอย่างเดียวเอา
คู่นี้น่าจะมีเมื่อสักครู่นี้ในช่วงพักยก เห็นมีแฟนมวยส่งสัญญาณมานะครับมีอัดฉีดแน่นะครับแต่ว่าตัวเลขยังไม่แจ้ง
อ่า
อ่ะดูครับเพชรสายฟ้าทำได้ไหม น้ำเงินก็บอกว่าถีบถีบถีบประคองไว้ประคองไว้ประคองได้หรือเปล่าเพชรสายฟ้าแกก็มั่วดีเหลือเกินครับตีไปเรื่อยครับ ตีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับเอาเสียงเชียร์ไว้ก่อน
มาแยกออกมากลางเวทีครับเพชรสายฟ้าถึงแม้ว่าจะมีแผลแตกเนี่ยครับ แต่ว่าหัวใจนี่สะพานครับวงในเข่าซ้ายยัดเข้าไปแล้วก็เสียงเฮมาเป็นละลอกแล้วครับ เข่าขวา ทางด้านคมอาวุธนานๆโต้ครับดักด้วยศอกซ้ายแล้วพลิกออกไปเพชรสายฟ้าเนี่ยครับ เอาละครับเปิดเกมเดินชนอย่างเดียวแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โหสุดๆไปเลยครับ
ต่อยลืมต่อยลืมแตกแล้วต่อยลืมแตกเอา ลุยเพชรสายฟ้าลุยอีก ต่อยลืมลืมแตกแล้วเอาปลายยกเอามา คมอาวุธแกตั้งตั้งเอาฟันไป โอ้โหนี่แหละดูเดือดเลือดพล่านนะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟ โอ้ เอาชนอีกชนอีกชนเอาเตะยัดเอามาโดนนี่แม่หักงวงอายาราทีเดียวล้มไปเลย
ก่อนชมยกนี้นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ในวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนที่สนามมวยนะครับจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแห่งนี้ครับมาดูยอด ไอ คิว กับจรวดศึก ฟ้าประธานนะครับกับทางด้านของพงศิริแล้วก็สิงห์พยัคฆ์กับบินเหลี่ยมธนวัฒน์แสงเพชรเปิดหัวกับรัฐพลครับ
โอ้โหมวยดีทุกทุกนัดทุกนัดทุกนัดไม่ต้องห่วงและแฟนตึมแฟนตึมแฟนตึมอ้าวอ้าวอ้าวสามแสนสามแสนสามแสนท่องไปเลยคุณพิเชษ
โอ้ยมามางัดงัดงัดอัปคัตตามด้วยขวา ต่อยอย่างเดียวครับต่อยกระสอบอย่างอื่นไม่ต้องคิด นานๆจะจะมีลูกก้านคอช่วยบ้างก้านศอกซ้ายคมอาวุธบวกศอก คมอาวุธประคองเกมไว้ถอยหลังป้องกันตัวมั่นใจครับคมอาวุธล็อกไว้ล็อกไว้เผาเวลาไปด้วยครับ เอาแบบมีเสียวตลอดครับโอ้ยตอนนี้เลือดใครเป็นเลือดใครครับตอนนี้เต็มไปหมดแล้วครับ
อืมนั่นแหละครับศอกซ้ายนำเข้าไปครับ อ่ะคมอาวุธ รัดล่างเอาไว้ครับ อืมสายฟ้าต้องบอกว่า แกมีความมุ่งมั่นขยันตั้งใจแหละครับต้องการอยากได้เหมือนกันนะครับสามแสนครับไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับดันออกไป โอ้โหดูนะครับเลือดไหลผ่านตา โอ้โหต้องยอมรับหัวใจแกเลยครับ หัวใจต้องบอกว่าสุดยอดมากครับเพชรสายฟ้านะครับ
โอ้โหไม่ท้อไม่ไม่ ไม่ท้อแท้เลยอ่ะ โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โหมวยมันอย่างนี้จริงๆเลยทีเดียวนะครับอาทิตย์หนึ่งมีสองวันนะที่นี่มีเสาร์นะครับเสาร์ที่นี่แหละช่องห้าช่องห้าบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีพรุ่งนี้อย่าลืมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่นี่เหมือนกันฉะนั้นเจอกันได้ที่นี่เลยทีเดียวแฟนเติมตลอดแล้วก็เวทีนี่ใหม่สวย สวยด้วยเย็นฉ่ำด้วยนะครับแล้วก็ดูเดินนี่ไม่ต้องมีอะไรเกะเกะกังๆเลยดูได้ตลอดแล้วข้อสำคัญไม่มีอะไรขวางตาเลยว่างั้นเถอะ
อาจารย์นี่มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลไหมแอนตาซินมีไหม
แอนตาซินเดี๋ยวไปหาแอนตาซินให้
อ่า
อ่า
สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับเข็มละห้าร้อยบาท
แต่ว่าของวันอาทิตย์มันมีอยู่แล้วแต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นแหละครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณาก็ติดต่อได้ที่บริษัทมวยดีวิถีไทยครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ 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 ห้า ห้านะครับ ติดต่อสนใจลงโฆษณาสินค้าได้ที่บริษัทมวยดีวิถีไทยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ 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 ห้า ห้ามาฮึดมาอีกแล้วครับเพชรสายฟ้าแม่ต้องบอกว่าคลื่นลมยังไม่สงบเลยครับ โอ้โหสามแสนครับ กับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ อ่ะ สู้ไปฮึดไปครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆังไปให้สุดไปเลยครับ
โอ้ นักมวยนี่น่ารักทุกคนเลยนะครับในเรื่องของใจดูดิภาพประทับใจมากๆเลยต่อยกันแทบเป็นแทบตายนะห้ายกนะแต่ว่าพอหมด เวลาแล้วเนี่ยห้ายกไปแล้วเนี่ยเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเลยทีเดียวรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยอัธยาศัยน่ารักจริงๆนะครับในวงการบันมวยของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแฟนมวยก็น่ารักว่างั้นเถอะ
อ่ะให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับฉัตรชัยสอนทาธานินมุมผิวแล้วก็วรชิตเชมชื่นครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของคมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปครับ นั่นแหละครับสับศอกเปิดสามแผลแตกเลยครับในยกที่สามครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับแก้มือล้างตาที่เคยแพ้เพชรสายฟ้ามาก่อนหน้านี้ได้สำเร็จนะครับแม่ยิ้มสบายใจเลยครับอ่ะติดตามดูนะครับ เส้นทางดังของคมอาวุธครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับเพชรสายฟ้า